อร่อยดีนะคะ อันนี้กำลังดี น้ำคล่องคอนะคะ หัวหอมนี่เขาผัดดีมากเลยนะ นิ่มหวาน มันมาก มันหมู แต่ก็อร่อย พริกเผ็ดน้อย ไม่เหมือนที่คิดไว้นะคะ
Sunday Roast อาหารวันอาทิตย์ที่ห้ามพลาดเมื่อมาอังกฤษ ต้องทานในผับเท่านั้นนะคะ ที่นี่ค่ะ Camberwell Arms ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Neighborhood Area นะคะ Camberwell นะคะ ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เรามาที่นี่นะคะ เพราะมีผับผับหนึ่งนะคะ ที่เชฟทุกคนนะคะ ยกย่องว่าถ้า Sunday Roast นะคะ ต้องมาที่นี่ค่ะ ตามมาดูได้ในอร่อยลอนดอนค่ะ
Camberwell Arms เป็นผับที่ติดอันดับต้นๆของ Sunday Roast ที่เชฟหลายคนโหวตให้เป็น the best Sunday Roast เมนูมื้อเที่ยงวันอาทิตย์ของเขาจะไม่เหมือนวันอื่น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะสมคำร่ำลือไหม
วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ น้องพิณค่ะ น้องพิณก็พอดีมาทำงาน
ใช่ค่ะ
เป็น Business Trip ที่นี่อยู่พอดีนะคะ ก็เลยชวนมากินข้าวด้วยนะคะ ยิ่งทานเนื้อด้วยก็เลยชวนมาเนี่ย Sunday Roast นะคะ มาที่ผับนะคะ area นี้ก็มีคน local เยอะเลย เคยมาแถวนี้ไหมคะ
ไม่เคยเลย
แถวนี้มัน local มากๆแบบ Camberwell อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ ไม่ใช่ถิ่นนักท่องเที่ยวด้วยนะคะเพนนีก็ไม่ค่อยได้มานะคะ เดี๋ยวก็ตอนนี้แบบคนเต็มร้านเลยนะคะ ก็ หวังว่านะคะ มื้อนี้จะอร่อยค่ะ อาหารมาแล้วนะคะ นี่เราก็สั่งเป็นแบบทานเล่น ก็มีเป็น onion on toast อันนี้ก็ toast เหมือนกัน แล้วก็เป็น พริก เขาบอกว่าไม่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ ไม่เผ็ดของฝรั่งก็คงไม่เผ็ดจริงๆเนาะ toast อันนี้นะคะก็เป็นขนมปัง sourdough นะคะ ข้างบนเป็นหัวหอมที่ผัดจนสลด แล้วก็ใช้เนยพิเศษอันนึงนะคะ อันนี้เนยนี้เพนนีไม่เคยกินเหมือนกัน Templegall นะคะ Templegall เนี่ยเป็นเนยที่ทำวิธีเดียวกับสไตล์คอมเต้หรือกรูแยนะคะ ก็ยุโรปเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็น Irish cheese นะคะทำโดยบาทหลวงนะคะ แน่นอนนะคะไอร์แลนด์มันชอบคิดค้นทุกอย่างมันส่วนใหญ่จะบาทหลวงทั้งนั้นนะคะ เขาก็บอกว่ามันจะมีรสชาติที่ติดหวานนิดนึง แล้วก็nutty เดี๋ยวเราก็มาลองดูกันนะคะ เดี๋ยวเพนนีใช้มือเลยดีกว่าถนัด มันเหมือนเป็น onion soup แต่ไม่มีซุปใช่เลย เป็นแบบเป็น onion soup แบบแห้งหัวหอมนี่เขาผัดดีมากเลยนะ นิ่มหวานชีสเหมือนเวลากิน onion soup เลย Gruyere cheese on the top นะคะ อร่อยดีค่ะ Toast อีกอันหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเป็น Scotch Bonnet ก็เป็นพริกอันหนึ่งที่ดังนะคะ ในเรื่องของความเผ็ด แต่เขาบอกไม่เผ็ดนี่มันคิดไม่ออกเลยนะคะ ว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่าอยากรู้นะคะ Scotch Bonnet on toast แล้วก็มันๆอันนี้ก็ ตามสไตล์คนอังกฤษนะคะ เขาชอบกิน pork fat นะคะ ขนมปังก็ hard crust นะคะ คิดว่าเป็น sourdough เพราะคนที่นี่ก็ชอบ sourdough นะคะ จุ่มแบบฉ่ำๆเลยนี่นะคะ เหมือนเป็นขนมปัง chilli oil ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเป็นใช้มันหมูก็น่าจะอร่อยนะคะ พริกก็คือ Scotch Bonnet นะคะ เป็นพริกดังที่มีชื่อเสียงเรื่องความเผ็ดนะคะกำลังงงว่ามันไม่เผ็ดจริงหรอ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ มันมาก มันหมู แต่ก็อร่อยพริกเผ็ดน้อย ไม่เหมือนที่คิดไว้นะคะ นี่ที่แรกเตรียมแก้วน้ำไปใกล้ๆตัวว่าเผ็ดนี่ฉันรีบดื่มแน่นอน อร่อยดีนะคะ คือพริกมันหวานด้วยอะมันมีความหวานในตัวพริก แต่มันไอ้มันหมูมันเยอะไปหน่อยนะคะ แล้วก็อร่อยดี เป็นยังไงบ้างคะ toast สองอย่างน้องพิมชอบอันไหนเอ่ย
พินชอบจริงๆชอบอันนี้ ค่ะเพราะว่า
ชอบตรงไหนชอบอันที่เป็น chilli
อันนี้เป็น chilli
เป็น chilli on toast นะคะ
อาจจะแบบรสชาติคนไทยชอบให้มันมีรสชาตินิดนึง
จัดจาน จัดจานใช่เผ็ด มันเค็มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พริกไม่เคยทานพริกตัวนี้ด้วย
ครบรส ใช่ใช่ใช่ Scotch Bonnet เพนนีไม่เคยกิน Scotch Bonnet เอามาทำอย่างนี้เหมือนกัน
อืมมันน่าสนใจดีใช่
แปลกดี นะคะ มาแล้วนะคะ Sunday Roast ก็มีทั้งหมูและเนื้อนะคะ เพราะว่าเราอยากทานทุกอย่างนะคะ Sunday Roast ก็ขาดไม่ได้นะคะ คือ roast potato นะคะ แล้วก็มี side vegetable นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่หมูก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ร้อนเดี๋ยวไม่อร่อย หมูอังกฤษบางคนไม่ชอบนะคะ แต่หมูอังกฤษอร่อยๆก็มีนะคะ อันนี้เขามีพันธุ์ ชื่อ Saddleback นะคะ มาจากทาง West ก็ เป็นหมูที่เลี้ยงมาแบบออร์แกนิกนะคะ โตมาแบบเขาแคร์เรื่อง animal welfare นะคะ เพราะฉะนั้นหมูก็จะมีอารมณ์ดีนะคะ ก่อนที่มันจะมาถึงจานนี้นะคะ ก็จะมีขึ้นชื่อเรื่องความชุ่มฉ่ำของหมูนะคะ ความนุ่มชุ่มชื่นของหมูนะคะ มันเป็นพันธุ์ผสม แล้วก็หมูพันธุ์นี้เขาเหมือนผสมมาให้มันทนทาน แล้วก็เพาะพันธุ์ง่ายนะคะ ปกติเนี่ยหมูมันจะมาพร้อม cabbage มันเหมือนเป็น classic combination นะคะ ก็คือมันเข้ากัน น้ำก็คิดว่าเป็นน้ำจากการ อบหมูนะคะ Saddleback นะคะ จริงๆที่นี่มีหมูหลายพันธุ์นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่มีชื่อเสียงนะคะ โอเค อ่ะ
ดูน่าทานมาก ใช่
กินผักไหมคะ กินผักไหม
ชอบทานผัก
เดี๋ยวให้เป็น cabbage นะคะ อันนี้เป็นไม่ใช่แค่ cabbage ธรรมดานะ เป็น apple cabbage ฝรั่งชอบเอาหมูคู่กับแอปเปิลมันเข้ากันนะคะ ตัดเลี่ยนหมู เป็นไงคะ เป็นไง
อร่อย
อันนี้เป็นสลัดผักที่ดูอังกฤษมากนะคะ นี่คือ watercress ค่ะ มาอังกฤษถ้าไม่ได้กิน watercress เหมือนมาไม่ถึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นผักที่คนอังกฤษชื่นชอบ อยู่ในทุกอณูเลยนะคะ ขมนะคะ ขมขมขมเลยแล้วก็เขียวเข้ม
อืม
นะคะ เดี๋ยวลองดู
มันดูแบบเป็น green จริง
green ค่ะ มัน ขมมาก แต่คนอังกฤษก็ชอบค่ะ
ๆอืม
กินทุกอย่างกับ watercress
อ๋อ
ใส่ทุกสลัด เดี๋ยวเรารีบย้ายมากินเนื้อนะคะ เดี๋ยวจะเย็น เนื้ออันนี้นะคะเป็น Hereford Beef นะคะ Hereford Beef ชื่อมาจากที่ของมันเลยนะคะ มาจาก Herefordshire ก็อยู่ทาง West เหมือนกันนะคะ วัวนี้โตแบบมีความสุขอีกแล้วนะคะ ก็กินหญ้า วัวเดี๋ยวนี้ต้องกินหญ้านะคะ มันจะได้มีแบบ ไม่ใช่อาหารวัวอาหารสัตว์นะคะ ก็เป็นกินหญ้าเพราะว่ามันจะได้รสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็พันธุ์นี้ก็มีmarbling ที่ดีแล้วก็รสชาติดีนะคะ แต่ส่วนที่เรากินเนี่ยมันเป็นส่วนท้องล่าง ก็เป็นส่วนที่มันค่อนข้างน้อย แต่ว่ารสชาติความเป็นเนื้อเนี่ยมันจะจัดนิดนึง มันอาจจะไม่ใช่ส่วน primary cut นะคะ แต่ว่ามันจะแบบได้รสชาติความเป็นเนื้อชัดนะคะ ไม่เหมือนแบบกิน tenderloin อะไรเงี้ย ถ้า tenderloin มันอาจจะแบบ นุ่มนะคะ แต่มันอาจจะลดความเป็นเนื้อไม่ค่อยเยอะ ก็วัวพันธุ์ Hereford นะคะ ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะว่ารสชาติดี เนื้อมันเย็นอ่ะ มันก็เลยแบบมันเย็นเร็วมากค่ะ เนื่องจาก มันหนาวนะคะในนี้
อากาศมันเย็น
นี่เขาก็มีเนยมาให้ทานนะคะ เป็นเนยที่ทำจากเห็ด
อื
ที่ชื่อว่าเซปนะคะ
ม
เซปก็คือเป็นเห็ดอิตาลี เป็นเห็ดที่ราคาค่อนข้างสูง แล้วก็รสชาติอร่อย ชอบเนยไหมคะ เนยอร่อยนะ
อร่อยนะ ก็เป็นเห็ดจริง
เนยรสเห็ด น้ำอันนี้ก็เหมือน beef jus นะคะ ก็เกิดจากการคลุกเนื้อ เนี่ยค่ะ ก็จะเค็มๆ แต่ว่ากินแล้วไม่ติดปาก เคยกินน้ำร้านสเต็กแล้วแบบเหมือนมีลิ้นมันไหมคะ
ๆมัน
อันนั้นน่ะคือมันงวดไป
อืม
มันงวดไป อันนี้กำลังดี น้ำคล่องคอนะคะ เนื้ออาจจะเนื่องจากเป็นส่วนท้อง แล้วมันก็ค่อนข้าง lean ไม่ใช่ primary cut มันก็อาจจะแบบไม่ได้ละลายในปากเนาะ
มันไม่ ได้นุ่มมาก
มันต้องเคี้ยวนิดนึง Side dish ของ roast นะคะที่เราสั่งมาอีกอันหนึ่งก็คือผักในเมนูเขาเขียน green นะคะมันก็ green จริงๆนะคะก็คือคงมีอะไรก็ได้มา จากซัพพลายเออร์ก็ใช้มานะคะก็เนี่ยเป็นผักลวกนะคะผักลวกแล้วก็มีเม็ด caper ด้วยเล็กๆเขาบอกว่ามันเป็น brown butter ปกติไม่ค่อยได้กินลูก caper เล็กๆอย่างนี้มานานแล้วนะคะเดี๋ยวจะลองดู เป็นผักลวกนะคะแล้วก็มีเนยที่เขาไปแบบคาราเมลนิดนึงนะคะแต่ดูไม่ค่อยคาราเมลมากเท่าไหร่เลยจริงๆมันต้องแบบดำๆดำๆ brown butter ไม่ค่อย brown อันนี้เหมือนกินผักลวก แล้วก็มีหอมเนยนิดนึงกับ caper เขาใส่ไม่เยอะมากเพราะฉะนั้น ใครกลัวเค็มไม่ต้องกลัวนะคะอันนี้ก็เป็นผักอีกอันหนึ่งที่มากับชุด roast นะคะสลัดเขาไม่ได้บอกเราด้วยว่าเป็นสลัดอะไรนะคะฝรั่งมีผัก cabbage หลายแบบนะคะอันนี้ก็เป็น red cabbage นะคะส่วนอันนี้เหมือนพวก radicchio เลยนะคะ เนี่ย น้ำสลัดเป็นมัสตาร์ดนะคะ มันจะเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆแล้วก็มีกลิ่นมัสตาร์ดกินกับหมูน่าจะอร่อยค่ะ ขนมมาแล้วนะคะเราก็สั่งมาแบบ sharing เนาะเพราะว่าชอบกินขนมแล้วก็หลายๆอย่างจะได้แบ่งๆกัน อันนี้เดี๋ยวเราเริ่มอันนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้มันเย็นเดี๋ยวมันละลาย เป็นเขาบอกว่าเป็น peanut parfait ก็ถั่วลิสงเนาะแล้วก็มีคาราเมลอันนี้ดูเหมือนเป็นช็อกโกแลต ตรงนี้เป็นเหมือน ช็อกโกแลตดิบพูดอย่างนี้ดีกว่า cocoa nib นะคะ เขาก็เอามาทำเป็นแผ่นให้มันกรอบๆ
เห็นเกล็ดสีขาวๆบนก้อนช็อกโกแลตไหมคะ มันคือ Maldon Sea Salt เกลืออังกฤษชนิดพรีเมียมที่ร้านอาหารชั้นนำทั่วโลกนิยมใช้ รสชาติจะเข้มแบบนวลๆ ที่เมืองไทยก็มีขายแล้วราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ
พาเฟ่นะคะมันต่างจากไอติมยังไงเอ่ยรู้ไหม
โอ้ไม่ทราบ
พาเฟ่กับไอติมเนี่ยมันเย็นเหมือนกันแล้วก็หวานหวานเหมือนกันแต่พาเฟ่เนี่ย จะเนื้อแน่น เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านเครื่องทำไอติมการทำไอติมคือเอาส่วนผสมของเหลวเนาะเอาไปใส่ในเครื่องไอติมซึ่งใส่อากาศ ให้มันเบามันนุ่มแต่พาเฟ่เนี่ยพอทำ liquid เสร็จแล้วเนี่ยยัดใส่พิมพ์เลย เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอากาศแทรกนะคะมันจะรสชาติแน่น
Peanut butter แบบเข้มมาก
Peanut butter เข้มมาก แล้วก็ ไอ้ cocoa nib กรอบๆเนาะ
ใช่
อร่อยดีนะอันเนี้ย
พอข้าวนี้อร่อย รสชาติเหมือนขนมอะไรไอ้ทอฟฟี่ที่มันเป็นช็อกโกแลตแล้วข้างในแบบ
ตุ๊บตับป่ะคล้ายๆไหมพูดแล้วหมดราคาเลยเพราะว่ารสชาติถั่วมันชัดไงแต่มันหอมนะ
อ่า
หอมหอมหอม Creme Caramel ก็คือคัสตาร์ดนะคะ ที่ใช้ไข่ทั้งฟองปกติคัสตาร์ดที่เป็นซอสเนี่ยใช้แต่ไข่แดง แต่ Creme Caramel เนี่ยเขาใช้ไข่ทั้งฟองเพราะฉะนั้นมันจะเด้งๆเนี่ยมันเด้งๆ เพราะว่ามันเป็นพลังของไข่ขาว เป็นคัสตาร์ดที่มีไข่ขาวผสมอยู่แล้วก็ไอติมนี่ก็ใช้วานิลาแท้เห็นไหมยังมีแบบเศษฝักวานิลาอยู่นะคะเป็นเหมือนเศษเปลือกของฝักวานิลาอันนี้เป็น chantilly cream พูดง่ายๆก็คือวิปครีมใส่น้ำตาลนะคะ น้ำข้างล่างนะคะก็เป็นน้ำคาราเมล มันจะ ขมขมหวานหวานใช่เป็น burn ซึ่งเพนนีว่ามันเป็นเสน่ห์ของมันอ่ะลองกินดู นี่นะคะกินพร้อมครีม เขาบอกเขาใส่อัลมอนด์ด้วยนะ
แต่ว่าไม่ได้รสชาติอัลมอนด์
ไม่ได้รสชาติอัลมอนด์แต่มันไม่หวานไปเนาะ
อืม
ไม่หวานเกินไป
ตรงวิปครีมมันก็ดูมีรสชาติ
วิปครีมแบบไม่ได้หวานไปด้วยชีสเค้กอันนี้นะคะในเมนูเขาเขียนว่า baked cheesecake ทีแรกเราก็นึกว่าเป็น American style นะคะแต่มาเป็น Basque Burnt Cheesecake อันนี้คือ burn อย่างรุนแรงนะคะ burn แบบนี้คนไทยไม่กินนะคะมันแบบดูดิ
มันน่ากลัวไปดิ
มัน น่ากลัวมากอะดำปิดปีอะค่ะหรือเป็นรสงา สีดำแต่ไม่ใช่เพราะว่าเนื้อมันไม่ดำนะคะอันนี้ขอบก็ดำ Basque Cheesecake เนี่ยก็ต่างกับอเมริกันชีสเค้กตรงที่ว่าไม่มี crust ข้างล่างนะคะเห็นไหมไม่มีแป้งกรอบๆข้างล่างเหมือนนิวยอร์กชีสเค้กมีแต่ชีสเค้กเลยมีแต่โปรตีนเลยนะคะสำหรับคนที่งดแป้งนะคะแล้วก็เขาอบในความร้อนที่สูงมากไม่เหมือนชีสเค้กปกติชีสเค้กปกติเขาอบในแบบ150อันนี้นี่200องศามันก็แบบอันนี้อาจจะไว้นานด้วยไม่ใช่แรงอย่างเดียวนะคะอาจจะอบนานแล้วก็ไฟแรงนะคะมันก็ เข้มขนาดนี้แล้วก็มากับนี่ฤดูนี้ขาดไม่ได้นะคะ Rhubarb เคยกินไหม
Rhubarb
Rhubarb เนี่ยมันเป็นอะไรที่อังกฤษมากๆนะคะเป็นพืชชนิดหนึ่งมันเป็นต้นนะคะแล้วก็ลำมันเป็นสีแดงจริงๆสีเขียวก็มีแต่ว่าสีแดงเนี่ยเป็นที่นิยมเมืองไทยก็มีปลูกนะคะแต่ว่ามันไม่ค่อยแดงนะคะแต่วิธีการทำให้แดงเขามีวิธีเขาบอกว่าต้องปลูกในห้องมืดมืดแบบมืดสนิทแล้วมันก็จะเป็นสีแดงเพราะว่าแดดมันให้คลอโรฟิลไงอันนี้คือมันก็เลยมันปลูกในห้องมืดก็เลยเป็นสีแดงเขาเรียกว่า forced rhubarb นะคะทำให้ผ่านความร้อนแล้วมันจะสีจะซีดลงนิดนึงแต่ของจริงเนี่ยสีแดงสดมันจะรสชาติเปรี้ยวๆนะคะคล้ายๆมะนาว
ไม่เคยชิม
เดี๋ยวต้องชิมนะคะเดี๋ยวต้องชิมมันจะเป็นแบบใหญ่ๆนิดนึง Rhubarb เนี่ยใช้ได้ทั้งกับของหวานและของคาวนะคะ กับของคาวเนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาไปเสิร์ฟกับหมู ใช่เขาเอาไปทำแยม rhubarb ผสมแอปเปิลแล้วก็เสิร์ฟกับหมูนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทานทั้งอย่างนี้เลยนะคะ แต่เราจะกินไหมไอ้ไม่ไหม้เนี่ย มันดูไหม้มากเลยนะคะ เดี๋ยวเพนนีจะลองกินแบบไม่ไหม้ดูนะ จะลองเสี่ยงชีวิตให้ เพราะของเพนนีตัดตอนปลายเนาะ
ได้ไหมคะ
ไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่ ทีแรกนึกว่าจะมีแบบเหมือนกินของไหม้นึกออกไหมอันนี้ไม่เป็นนะคะ ไม่เป็น อันนี้ก็อย่าเชื่อสายตาตัวเองนะคะ กินเข้าไปแล้วมันแบบไม่ได้มีรสชาติไหม้เลยนะ กินไม่เป็นไรเลยสบายมากนะคะ แล้วก็ rhubarb ก็เปรี้ยวๆนิดนึง ก็เลยตัดเลี่ยนสำหรับคนที่เนี่ยมาอังกฤษนะคะ ต้องลองให้ได้ rhubarb นะคะ อะไรที่มี rhubarb เพราะว่าหากินประเทศอื่นเนี่ยอาจจะหายากเขาไม่ได้นิยมนะคะ
ไม่เคยคิดว่ารสมันจะเปรี้ยว
เปรี้ยวของจริงเนี่ยเปรี้ยวเลย
เปรี้ยว
เปรี้ยวเข็ดฟันสามอย่างนี้ชอบจานไหนคะ
พินชอบตัว Peanut Butter Parfait
คาเฟ่เนาะชอบที่ชอบกินไอติมหรือว่าชอบ peanut หรือชอบอะไรคะ
คือชอบกินไอติมอยู่แล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือรสชาติมันชัดดีชอบแบบชอบ peanut butter ด้วยแล้วก็ตัวไอ้ตรงกรุบกรุบอร่อย มันเข้ากัน
ก็มีทุก texture เนาะ
ใช่
มีนุ่มๆนะคะ แล้วก็มีกรอบๆรสชาติก็เค็มมันเนาะเป็นถั่ว นะคะ ไม่หวานเกินไป
พี่แพนนีชอบอันไหน
โอ้โห ยากเลย จริงๆ เออ ชอบเหมือนกัน เพราะมันครบรส แล้วมันก็เย็นด้วย แต่แปลกนะ อากาศเย็นยังแบบ
<laughs> เราก็ยังเลือกอันเย็น
ยังกินของเย็น ไม่เข้าใจตัวเอง บิลมาแล้วนะคะ นี่ 178.67 เดี๋ยวเราคูณหน่อย เอาเป็น 179 แล้วนะคะ
อ๋อนี่เขา compliment Creme Caramel ให้เหรอ
อ้าวเหรอ ให้ฟรีจานหนึ่งก็คือ creme caramel นะคะ แต่เขาไม่ได้บอกสาเหตุนะคะ แต่ขอเดาว่าเรารออาหารนานใช่ เกินครึ่งชั่วโมงอะ ตกคนละประมาณ 2,050 บาท ก็โอเคนะ เพราะได้เนื้อได้หมูคือได้แต่โปรตีนเน้นๆเลยใช่ แล้วก็ อิ่มนะคะ อิ่มกำลังดี ไม่อิ่มทรมานนะคะ แล้วก็ ชอบเนื้อหรือชอบหมูมากกว่า
พินว่าชอบหมู ชอบหมูค่ะแล้วก็โดยเฉพาะตรงกรอบๆชอบ
ไอหมูตรงใช่ตรงผิวมันอะทำแบบเหมือนหมูกรอบเนาะ
ใช่ตรง fat มันก็ไม่ได้มันแบบที่เราไม่อยากกินอร่อยอร่อยดี
แล้วสลัดที่มาด้วยอร่อยเนาะ
สลัดอร่อยมากอันนั้นที่เป็นแอปเปิล
สลัด ใช
อะไรสักอ่ย่าง
มันทีแรกนึกว่าแบบเป็น cabbage ธรรมดาอย่าไปดูถูกกะหล่ำนะคะกะหล่ำก็เป็นสลัดก็อร่อยได้ ผสมกับแอปเปิลเนาะแล้วมันเข้ากับหมู
ค่ะ
ได้เวลารีวิวนะคะ เดี๋ยวมาดูอากูว่าให้เท่าไหร่ Camberwell Arms 4.5 ดาวจาก 986 รีวิว นับว่าดีดีทีเดียวนะคะ
แล้วของเชฟเพนนีจะให้ที่นี่เท่าไหร่คะ
จริงๆเนี่ยอาหารโอเคแต่เพนนีติดตรงที่ว่าไอ้ roast potato อ่ะ
อืม
มันแข็งไปนิดนึง
แห้ง
เพนนีเชื่อว่าตอนทำอ่ะมันต้องอร่อยมากแต่ว่าเขาน่าจะทำไว้เยอะแล้วก็มันตากลมมันมีอารมณ์ประมาณนั้นนะตากลมไว้นานเพราะว่าคือร้านมันเต็มเนาะเขาก็ต้องทำไว้แต่เขาอาจจะเก็บไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยมันก็เลยเหนียวก็เป็นอันนึงที่รู้สึกว่าค่อนข้างชัดที่แบบอยากกินมันกรอบๆเนาะแต่แบบมันไม่กรอบไงก็เลยแบบ
ๆใช่
แอบเซ็งนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ สลัดก็โอเค แต่เนื้อไอ้ตรงท้องอ่ะเหนียวไปนิดนึง เนาะ
แล้วมันเย็นด้วยป่ะคะตอนมา
เหนียว มันอาหารมันเย็นเร็วมากแต่คือจานมาร้อนนะแต่เนื่องจากในเนี้ยมันคงหนาวอะค่ะมันก็เลยอาหารเย็นเร็วมากพอเรากินไม่ทันอะมันก็เลยแบบ
เย็นเร็ว
มันก็ชืดอะถ้ามันแบบร้อนๆแบบอุ่นๆตลอดได้ตั้งแต่แบบครึ่งแรกที่กินก็ยังดีเนาะพอเรากินไปถึงแค่1 ใน 4 มั้งเย็น
คนละ
<laughs> เย็นแล้วอ่ะหมดคำแรกนี่เย็นแล้วแล้วอาหารเย็นเร็วมากนะคะก็สำหรับ Camberwell Arms นะคะแผ่นนี้ให้ทันทันดันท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 ัน เพนนี้ให้ 4.3 ค่ะก็ยังเป็นอาหารที่ดีอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะมีติดขัดเล็กน้อยนะคะถ้ามามื้ออื่นเชื่อว่า อาจจะดีกว่านี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ เรารออาหารค่อนข้างนานเนาะระหว่าง starter กับ main course นี่ต้องมี 45 นาทีอะนานนานแบบนานมากจนเราถามแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแต่คือเรานั่งอยู่หน้าครัวเราก็เห็นนะเชฟเขาทำกันไม่หยุดนะคือเราเป็นเชฟเราก็เข้าใจนะแต่ก็แบบ มันนานจังวะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นก็เชฟก็ทำตลอดนะคะแต่ก็รอนานจริงๆ
รอนานหิว
ใช่รอนานจริงๆนั่นแหละก็เลยโดนหักนิดหน่อยนะคะและเพื่อนๆล่ะคะอยากลองทานอะไรบ้างของ Sunday Roast คอมเมนต์กันมานะคะลอนดอนยังมีของอร่อยอีกเยอะ
อย่าลืมกดติดตามเชฟเพนนีนะคะ
ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ